ราชวงศ์ญี่ปุ่น เจ้าชายนางาฮิซะ คิตาชิรากาวะโนะมิยะ พระโอรสของเจ้าชายนารุฮิซะ คิตาชิรากาวะโนะมิยะ เจ้าชายนางาฮิซะ คิตาชิรากาวะโนะมิยะ เป็นโอเกะและเป็นมิยะแห่งคิตาชิรากาวะ เป็นพระราชนัดดาในจักรพรรดิเมจิ และเป็นทหารแห่งกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น เจ้าชายนางาฮิซะ เป็นพระโอรสของเจ้าชายนารุฮิซะ คิตาชิรากาวะโนะมิยะ ประสูติแต่เจ้าหญิงฟูซาโกะ พระชายา พระราชธิดาในจักรพรรดิเมจิ มีพระขนิษฐาร่วมพระชนกชนนีอีกสามพระองค์คือ เจ้าหญิงมิเอโกะ เจ้าหญิงซาวาโกะ และเจ้าหญิงทาเอโกะ หลังจากการสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายนารุฮิซะด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เจ้าชายนางาฮิซะจึงขึ้นดำรงตำแหน่ง มิยะแห่งคิตาชิรากาวะสืบต่อมา เจ้าชายนางาฮิซะเสกสมรสกับซาจิโกะ โทกุงาวะ ธิดาของบารอนโยชิคุนิ โทกุงาวะ มีบุตรด้วยกันสองคน ในช่วงที่สหรัฐยึดครองญี่ปุ่นหลังสิ้นสงครามโลกครั้งที่สอง มีการยกเลิกระบอบคาโซกุ และถอดบางราชนิกูลเป็นสามัญชน เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ราชสกุลคิตาชิรากาวะจึงมีสถานะเป็นสามัญชนมาตั้งแต่บัดนั้น เจ้าชายนางาฮิซะทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนทหารบกญี่ปุ่นรุ่นที่ สี่สิบสาม เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้รับยศร้อยตรีในเหล่าปืนใหญ่ แล้วเลื่อนเป็นร้อยโทเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และร้อยเอก หลังจากสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเสนาธิการทหารบกใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เมื่อเกิดสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สอง เจ้าชายนางาฮิซะสังกัดกองทัพภาคจีนเหนือ และสิ้นพระชนม์จากอุบัติเหตุเครื่องบินพระที่นั่งตกเมื่อวันที่ สี่ กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถือเป็นสมาชิกพระราชวงศ์ญี่ปุ่นพระองค์แรกที่สิ้นพระชนม์ในสงครามโลกครั้งที่สอง หลังการสิ้นพระชนม์ได้รับการเลื่อนยศเป็นพันตรี และได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันสูงยิ่งดอกเบญจมาศเป็นบำเหน็จ